คนที่ไม่อ้วนเป็นโรคอ้วนได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องอย่าสับสนกับภาวะไขมันในเลือดสูงนะครับภาวะไขมันในเลือดสูงกับโรคอ้วนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันสำหรับโรคอ้วนคำนิยามคือเราใช้น้ำหนักเป็นเกณฑ์ โรคอ้วนนะครับก็คือภาวะที่มีน้ำหนักเกินนั่นเอง ซึ่งโรคอ้วนเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็นความรู้สึกที่มันรู้สึกมองว่าเอ๊ะไม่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 สมส่วนหรือว่า มีบุคลิกภาพที่ผิดไปนะครับแต่ถ้าถือว่าเป็นโรคอ้วนเลยเนี่ยก็จะใช้ค่า บี เอ็ม ไอ ส่วนใหญ่มากกว่า สามสิบสอง ขึ้นไป อันเนี้ยถือว่าเป็นโรคอ้วน แล้วก็จะมีผลกระทบต่อระบบต่างๆ เช่นระบบการหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด อันเนี้ยก็จะเริ่มถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วครับ ก็จะมีเรื่องของความดันโลหิตสูง เรื่องของ หัวใจพิการบีบตัวน้อยที่ทำให้เกิดน้ำท่วมปอดแล้วก็หัวใจวายตามมา ในส่วนของ ระบบการหายใจ เช่นมีเรื่องของการนอนกรนเพราะว่าเนื้อมันเยอะใช่ไหมครับพอเนื้อตรงคอมันเยอะเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยมันทำให้เนื้อตรงนี้มันหย่อนลงมาแล้วไม่อุดกั้นทางเดินหายใจทำให้คุณภาพการนอนของเราเนี่ยไม่ค่อยดี หรือแม้แต่ระบบทางเดินอาหาร เช่นมีไขมันพอกตับ เนื่องจากมันมีแคลอรี่เกิน มีไขมันเกินนะครับมันก็จะไปอยู่ที่ตับของเราทำให้เกิดการอักเสบตามมา เกิดเป็นโรคตับแข็ง สุดท้ายเป็นมะเร็งตับก็ยังได้ หรือแม้แต่โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับอย่าลืมว่าโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยการที่เราเดินเนี่ยเราน้ำหนักเราลงที่เข่าทุกครั้ง เหมือนกับการตอกเสาเข็มลงไปทุกครั้ง ตอกตุ๊กตักตุ๊กตักตอกลงไปแบบนี้ จะเห็นได้ว่ามันไปทุกระบบเลย ไม่ใช่แค่ว่าดูไม่สวยงาม หรือว่าดูไม่มั่นใจเท่านั้นเอง แต่จริงๆคือไปทุกระบบเลยครับ เราต้องใช้แคลอรี่มากกว่ากินเข้ามานะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการใช้เนี่ยจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราก็คือเอาออกกำลังกาย เช่นเราไปวิ่ง วิ่งเต็มที่เลย วิ่งจ็อกกิ้ง วิ่งลู่อาจจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงเนี่ยเป็นส่วนที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย คนปกติมักจะเข้าใจว่าเราจะต้องออกกำลังกายให้เยอะนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มหนึ่งชั่วโมงนั้นให้มันเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มในส่วนของ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนั้น ให้มีการเผาผลาญได้มากขึ้น ทำยังไงล่ะให้มันเพิ่มนะครับ เราต้องมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นวิดพื้น ซิทอัพ planking squat เหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับ อีกและอีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะลืมนึกถึงไปแน่คือโปรตีนนะครับ ถ้าหากเราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อและต้องการไม่ให้กล้ามเนื้อมันหายเนี่ย จะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ อย่างเช่น อย่างผมอย่างเงี้ยน้ำหนักสัก เจ็ดสิบ นะครับ ผมก็ต้องการโปรตีนสัก เจ็ดสิบ กรัม perกิโล per day ในเนื้อหมู หนึ่งร้อย กรัมนะครับ จะมีโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบ กรัม ในไข่หนึ่งฟอง ถ้ากินไข่ทั้งฟองเลย ทั้งไข่ขาวทั้งไข่แดงเลยเนี่ย จะมีประมาณ เจ็ด กรัม แต่ถ้าเป็นไข่ขาวล้วนๆ ก็เหลือประมาณ สี่ กรัมครับ นม หนึ่งร้อย ซีซี จะมีประมาณ สาม กรัม บางคนอาจจะสะดวกที่จะซื้ออาหาร โปรตีนสำเร็จรูป เวย์โปรตีน ซึ่งอันนั้นก็กินได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเอาสะดวกและราคาถูก ก็กินนมธรรมดาเนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเราลองลดด้วยตัวเองแล้วเนี่ยคุมอาหารก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วยังไม่ได้นะครับเราก็มีตัวช่วยออกมานะครับซึ่งยาลดน้ำหนักก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับยาลดน้ำหนักก็มีทั้งเป็นยากินกับยาฉีดรวมถึงว่าถ้าสมมติว่ายาก็ยังช่วยไม่ได้ ฉีดแล้วกินก็แล้วไม่ลงเราอาจจะมีการผ่าตัดนะครับ ที่นำเสนอเพื่อ ลดขนาดของกระเพาะให้คนไข้กินน้อยลงแล้วก็ลดเรื่องของโคมอร์บิดหรือว่าโรคร่วมที่จะตามมาได้ครับสำหรับการผ่าตัดกระเพาะนะครับหลายคนคิดอาจคิดว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการใช้ผ่าตัดแบบสองกล้องการผ่าตัดเนี่ยมักจะเป็นวิธีสุดท้ายแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโรคร่วมเยอะๆจริงๆเนี่ยก็อาจพิจารณาขึ้นมาก่อนได้ครับ สำหรับการใช้ยาลดน้ำหนักนะครับแนะนำว่าควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับเนื่องจากยาลดน้ำหนักบางบางส่วนและบางตัวเนี่ยมีฤทธิ์กดประสาทนะครับซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินว่ากินยาลดน้ำหนักแล้วทำให้มีประสาทหลอนกินยาลดน้ำหนักแล้วทำให้การคิดความอ่านความคิดความอ่านนั้นเปลี่ยนไปซึ่งก็ถือว่าเป็นยาที่ค่อนข้างจะเป็นอันตรายหากใช้ไม่ถูกต้องหรือว่าสั่งกินเองย่อมต้องมีผลกระทบแน่นอนครับ